สวัสดีค่ะ วันนี้ CINDY มีคลิปโปรช่วยป้าหยาด หรือจะเรียกว่าโปรช่วยงูเห่าก็คงไม่ผิด มาให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันค่ะ บางท่านก็เคยผ่านตามมาบ้างแล้ว เอาเป็นว่าเราไปดูคลิปนี้พร้อมกันเลยค่ะ CINDY ต้องขอขอบคุณคลิปช่องน้องบูมด้วยค่ะ
นี่ค่ะ
อันนี้จ่ายสดนะเนี่ยวันนี้นะพี่หยาด
อันนี้จ่ายสดเลยค่ะนอนหลับฝันดีแน่ๆเลยค่ะวันนี้นะคะ
วันนี้ผมจ่ายสดเลย
เกือบร้อยโปรแล้วค่ะขอบพระคุณมากเลยขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านแล้วก็พี่ๆน้องๆพันธมิตรทุกทุกท่านเลยนะคะขอบคุณค่ะที่ช่วยให้ประหยัดมีกำลังใจขึ้นมาเยอะเลยค่ะไม่ท้อนะคะ
ครับ ใช่ ใช่
กิ้ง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  นี่ขอบคุณค่ะ
อ้าวอันนี้ผมเอาให้พี่หยาดก่อนห้าพันบาท
อู้ให้ก่อนเลยเหรอ
ให้ก่อนเลยค่ะ
ขอบคุณค่ะขอบคุณ เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีทุกท่านนะคะนี่ค่ะ
เดี๋ยว เดี๋ยวรอกลับบ้านไอเดี๋ยวรอรอหลังจากลงไลฟ์ก็ ค่อยตัดอีก
จ่ายอีกอุ้ยจะรีบไปไหนเช้าก็จะแวะมาอยู่
เอาไว้ก่อน
<laughs> นี่ค่ะ เอฟ ซี ดูน้องนูมใจดีมากเลยให้มาละห้าพันค่ะ
เอฟ ซี นะครับเปิดใจลองกินดูนะครับจะรู้ว่าของถูกและดีมีอยู่จริงนะครับวันนี้ค่าคอมผมให้พี่หยาดหมดเลยนะ เอฟ ซี กดคลิกลิงก์ไลน์นะครับด้านบนมาสั่งตอนนี้ได้เลยนะครับ อ่า คอลลาเจนบูมนะครับหนึ่งแถมหนึ่งนะครับห้าร้อยเก้าสิบนะครับวันนี้ลูกค้าสั่งมากี่ปูนะครับค่าคอมมิชชั่นให้พี่หยาดเพชรหมดเลยนะครับวันนี้นะครับอยากจะให้โบนัสนะครับ กับพี่หยาดเพชรนะครับให้เอาเงินไปใช้จ่ายนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ลูกค้าเหนือจากการที่ นอกเหนือจากการที่พี่หยาดเพชรนะครับจะได้ ค่าคอมแล้วนะครับลูกค้ายังได้สุขภาพดี นะครับสุขภาพดีไม่มีขายลูกค้าร่างกายคนเราอ่ะพังแล้วพังเลยลูกค้านะครับ กินกาแฟของบูมน้อยมีแต่ได้กับได้นะครับสุขภาพดีจริงๆนะครับไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับลูกค้าซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะครับสี่ร้อยเก้าสิบบาทแล้วก็ คอลลาเจนนะครับ ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับพี่วิภาวณีบอกว่าเป็นกำลังใจให้ค่ะขอบพระคุณนะครับเอาข้อมูลหนึ่งบ่ขึ้น พี่หยาดตายังรวยๆพักผ่อนเย็นๆนะคะขอบคุณนะครับพี่เพนนะครับวันนี้ขอบพระคุณพี่เพนขอบพระคุณ เอฟ ซี ขอบพระคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านนะครับที่ อุดหนุนสินค้าบูมน้อยมาลูกค้านะครับแล้วก็ ให้กำลังใจกับพี่หยาดเพชรนะครับผมนะครับคนเราไม่รู้หรือ เอฟ ซี ว่าเราจะตายจากกันวันไหนมันบอพี่น้องอีหลีเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่จะ อยู่ติดตัวเราก็คือคุณงามความดีเท่านั้นแหละนะครับเพราะฉะนั้นก็รักกันไว้ดีกว่าเกลียดกันเนาะพี่เพนเนาะนะครับให้กำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ
ขอบคุณค่ะวันนี้อาจจะขับรถเนาะเพราะว่าปกติอยู่บ้านหลับแล้ว
อืม
แต่ว่าวันนี้ก็สนุกค่ะขายของสนุกมีเพื่อนแต่ว่าตาอาจจะลอยๆนะคะ
แต่อาจจะเลยเลยเพราะว่า
ปกติอยู่บ้านคนเดียวหลับแล้วไง
กาแฟหนึ่งโปรนะครับพี่ปีชาพี่พี่ปีชาสั่งแล้วใช่ไหมครับ ขอบพระคุณพี่ปีชานะครับลูกค้าบูมบอกเลยนะเดี๋ยวต่อไปพี่อยากถ้ากินกาแฟกับคอลลาเจนบูมตลอดอ่ะ ตื่น อ่านอนตื่นนอนตื่นก็ไม่โทรมนะครับลูกค้านอกจากจะเหนื่อยจริงๆนะครับ ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องกระดูกกระเดี่ยวนะครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องเส้นผมผิวไม่ดีผิวหยาบก้านหล่าระบบขับถ่ายขับถ่ายยากนะครับสายตาไม่ดีก็ซื้อคอลลาเจนบูมน้อยไปกินได้เลยนะครับซื้อหนึ่งแถมหนึ่ง ห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับ ใครสนใจทักไลน์มาสั่งได้เลยจ้า วันนี้ค่าคอมมิชชั่นเราก็จะยกให้กับพี่หยาดเพชรนะครับทักไลน์มาสั่งได้เลยนะครับพี่พาลินีขอบคุณนะครับพี่พาลินีก็เป็นช่างตัดเสื้อซื้อคอลลาเจนเราไปกินแล้วนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีจริง
ขอบคุณค่ะ
นะครับ ช่างตัดเสื้อนะครับพี่พาลินีนะครับก็ซื้อไปกินแล้วนะครับเห็นผลนะครับชัดเจนนะครับอ่ะใครสนใจทักไลน์มาสั่งได้เลยนะครับเดี๋ยวเราจะลงไลฟ์ไว้นี้ก่อนเนาะให้กับอ่า เอฟ ซี ไปดูนะนัตเตะตอนนี้นัตเตะขึ้นแล้ว
อ๋อน้าแต่ขึ้นไปแล้วให้กำลังใจน้าแต่
นะครับโอเค นะครับลูกค้าที่ดูไลฟ์สดย้อนหลังก็สามารถสั่งย้อนหลังมาได้เรื่อยๆนะครับลูกค้าอันนี้ขอบพระคุณทุกคนนะครับ
ขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ
ที่ทำให้พี่หยาดเพชรนะครับได้รับค่าคอมมิชชั่นขอบคุณลูกค้าทุกคนที่เปิดใจซื้อสินค้าของเรานะครับถูกและดีมีอยู่จริงนะครับขอบคุณลูกค้าทุกคนทุกท่านที่อุดหนุนเรานะครับขอบคุณพี่ๆยูทูบเบอร์ทุกช่องด้วยนะครับที่ขายช่วยบูมน้อยนะครับขอบคุณนะครับมาเจอกัน
พบกันใหม่พรุ่งนี้
พรุ่งนี้นะครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ